สวัสดีครับสวัสดีครับทูน่าปาร์ตี้เริ่มแล้วครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
และเมนูนี้โอ้โห มีผักเยอะแยะมากมายเลยสงสัยจะเป็นเมนูสุขภาพนะฮะ และเมนูนี้มีชื่อว่า
เราจะรู้ชมทุ่งค่ะ
นอติลุสชมทุ่ง
ค่ะ
อืมนี่มีแรงบันดาลใจมาจากไหนครับ
อ่าสำหรับคนรอบข้างคนรอบๆตัวและตัวเราด้วยนะคะ เป็นคนที่รักสุขภาพ อยากจะได้ทานอะไรดีๆ ก็ เลยมาเป็นเมนูเนี้ยค่ะ
อืมเพราะฉะนั้นเจ้าของเมนูนี้แนะนำตัวหน่อยครับ
ค่ะฝ้ายนะคะออนอนงปานสุนทรีมาจากโคราชค่ะค่ะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ let's party คุณฝ้ายครับ แนะนำส่วนผสมของเมนูนี้หน่อยครับ ขั้นตอนการทำเราจะเริ่มจากอันไหนก่อนดี น้ำจิ้มก่อนไหมครับ หรือว่า
ได้เลยค่ะอ่ารบกวนช่วยคุณท็อปช่วยทำให้คือง่ายๆมากๆเลย
ครับ
ก็คือเอาส่วนผสมทั้งหมดโยนลงไปในเครื่องปั่นแค่นั้น ใช่
<laughs> น้ำจิ้มนี่คือแค่นั้นเลยครับโอเคได้ถ้าง่ายขนาดนั้นผมทำให้ได้อยู่แล้วมานะครับว่าจะได้ปริมาณขนาดไหนนะฮะเดี๋ยวตอนนี้ต้องปั่นน้ำจิ้มก่อน
ใช่ค่ะ อ่า
อ่ะอันนี้ผมใส่ครบแล้วนะ แล้วก็
ปั่นได้เลยค่ะ
กดเลยครับ
ค่ะเปิดออนตรงนี้เลยค่ะ
โอเค เรียบร้อยอ่ะอันนี้ก๋วยเตี๋ยวนี่คือเสร็จไปหนึ่งโรแล้ว
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะแล้วแล้วก็เดี๋ยวทำต่อเลยก็คือก็ใส่ผักที่มีอยู่นี่แหละ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม แล้วแต่ว่าชอบผักชนิดไหนบ้างแต่ว่าของเราก็เน้นเป็นผักออร์แกนิก
ค่ะ เน้นค่ะเน้นเพื่อสุขภาพ
อืม แล้วก็แน่นอน
แล้วก็วางวางลงไปวางวาง
อืมรวมถึงทูน่าด้วย
อยากใส่อะไรก็ใส่ลงไปเลย
นอติลุสทูน่าในน้ำมันดอกทานตะวัน สำคัญที่ขั้นตอนการห่อใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ต้องต้องให้แน่นๆเนอะ
ค่ะไม่ไม่งั้นถ้าถ้าเราห่อไม่แน่นน่ะไอตัวไส้ข้างในมันก็จะไหลออกมา
อืม อืม ทีนี้เราก็เอามาหั่นนะครับคุณผู้ชมแล้วก็เดี๋ยวจัดแต่งในจาน
ค่ะ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวมาดูกันเอาละครับเสร็จแล้วกับเมนูนี้นอติลุสชมทุ่ง
ค่ะ
แหมสำหรับเมนูนี้ครับคุณฝ้ายรู้สึกดียังไงบ้าง
รู้สึก ถ้าใครที่ดูคลิปการทำเมนูเนี้นะคะ คิดว่าทุกคนจะต้องลุกขึ้นมาดูแลสุขภาพตัวเอง
อืม
สิ่งนี้แหละค่ะที่อยากจะฝากไว้
เข้าไปดูกันได้ทุกเมนูเลยนะครับที่ YouTube นะครับ Nautilus Good Feeling นะฮะแล้วก็แต่ละเมนูเนี่ยรับรองว่าโดนใจคุณผู้ชมแน่นอนนะครับและเมนูไหนที่มียอดวิวสูงสุดนะครับจะได้รับรางวัลชนะเลิศแล้วก็รองชนะเลิศสองรางวัลตามลำดับกันไปนะครับรับรองว่าทุกเมนูจะต้องถูกใจคุณผู้ชมอย่างแน่นอนนะครับ Nautilus Good Feeling ความรู้สึกดีเริ่มจากสิ่งดีๆครับ